ลุกลุกเออเออเออ เออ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 โดนโดนอ้าว โอเคครับวันนี้อยู่กับช่อง Devil Play Game เราจะไปเล่นเกม DYNASTY WARRIORS 8 ในเนื้อเรื่องวุนโกะ เส้นทางที่แตกต่างออกไปนะ part ที่ 2 นะครับ ป่ะอ้าวกดผิด โอเคด่านที่ 2 นะครับ ถ้าหากโจโฉชนะในศึกผาแดงนะครับ มา
赤壁での勝利は
เนื่องจากชัยชนะที่ผาแดงทำให้โจโฉสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างยิ่งใหญ่บนเส้นทางแห่งผู้พิชิต
曹操の覇道を大きく前進させた。このまま各地の諸勢力を制すれば
เขาได้รวบรวมความแกร่งของนักรบทั่วแผ่นดินอย่างต่อเนื่องและยังยุติความวุ่นวายได้อีกด้วย
乱世の収束へと至るはず。帝はその功をたたえ、
จักรพรรดิยกย่องความพยายามของเขาและประกาศให้โจโฉเป็นผู้นำวุ้ย
河北一帯を治める曹操を魏公に報じた。
ในการควบคุมของหัวเป่ย
一方、
ในขณะเดียวกันซุนกวนที่หนีไปยังเจียนเย่
敗走した孫権は建業まで引き、堅守の構えを取る。
ก็เริ่มสร้างฐานอำนาจของเขา
また連合した劉備、
นอกจากนี้เล่าปี่ที่เป็นพันธมิตรร่วม
孫権に従い
ก็ได้ติดตามซุนกวนและประจำการอยู่ที่
五軍の地に逗留していた。
อูจู
相も変わらず根なし草の劉備は
เล่าปี่ไม่มีฐานอำนาจของตัวเองเรียกว่าเป็นภัยคุกคามที่เล็กน้อยในตอนนี้
当面の脅威足りえない。ならば孫権がその力を取り戻す前に
โจโฉจึงเห็นว่าการจัดการซุนกวนนั้นสำคัญยิ่งกว่าก่อนที่เขาจะสร้างฐานอำนาจของตัวเองขึ้นมาใหม่
叩くことが先決。そう判断した曹操は
โดยการตัดสินใจของโจโฉ
すぐさま孫呉征討の軍を起こす。
เขาระดมกองทัพเข้าโจมตีซุนกวนทันที
赤壁の戦いから
เวลาผ่านไปเพียง 2 เดือนนับตั้งแต่การต่อสู้ที่ผาแดง
わずか2 ヶ月の後のことである。張遼、典医、
เตียวเลี้ยวเตียนอุนเตียวคับและเจ้าหญิงแห่งกวีอย่าง
張郃、そして曹操のもとに身を寄せる再演、蔡文姫。
ไซเหวิงจี
曹操帰化に集う多様な才、
เหล่านักรบผู้มีความสามารถเช่นนี้รวมตัวกันอยู่ภายใต้โจโฉเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับง่อก๊กในการต่อสู้ที่เจียนเย่
今、建業に孫呉の明日を断つ。
ทหารเอกทั้งนั้นเลย มีผู้หญิงโผล่มาคน เอาเล่นเตียวครับแล้วกันผมอยากเล่นตัวนี้ครับผมไปแกะอาวุธตัวนี้มาแล้วนะ อาวุธ2นะ5ดาวเยี่ยม5ดาวกับ6ดาวแล้ว skill เรียบร้อยเซตเดิม เน้นเพิ่มพลัง
張春腕
บ่าท่าไม้ตาย
優雅に見参。
ไงมี cutscene ไหม ไม่มีเว้ยเฮ้ย โอเคคุยกับ2คนนี้
各かよ、
คุยกัน
この剣業を
เราจะไปซิดจินเย่นี่ได้อย่างไร
どう落とす。
赤壁で我らは呉に大勝。
เราได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ต่อง่อก๊กที่ผาแดง
戦力を大幅に削ぐことに成功しました。
เรายังลดกำลังทหารได้อีกมาก
結果、呉は主戦派と
เป็นผลให้ ง่อก๊กออกแบ่งออกเป็น2ค่าย
降伏派に割れています。
ผู้ที่ต้องการต่อสู้และผู้ที่ต้องการยอมจำนน
まずはこの降伏派の者に接触しましょう。
เราควรจะเข้าไปหาพวกเขา โดยหวังว่าพวกเขาจะยอมจำนนต่อ
うん、うまくやれ
หากเป็นไปได้ด้วยดี
争わせもできよう。
เราอาจจะโน้มน้าวให้พวกเขาเข้าสู้ร่วมเพื่อเรา
ただ、貨幣での奇襲や
แต่กองกำลังขนาดเล็ก
罠が考えられます。
จะซุ่มโจมตีและต้องระวังกับดักด้วย
その類に警戒して進めば
เราต้องระวังเอาไว้
問題ないでしょう。
ไม่เช่นนั้นคงจะเข้าไปติดหลุมพราง
窮鼠猫を噛むとも言います。
ดังคำกล่าวว่าหมาจนตรอก
くれぐれも油断なさいませんよ。
เราต้องไม่ลดการป้องกันลง
わかった。
เข้าใจแล้ว
何かあれば
หากมีอะไรผิดพลาด
お前から策を発せよ。
ช่วยคิดแผนการแก้ไขเอาไว้ด้วย
では行くぞ。
เช่นนั้นเราไปกันเถอะ
孫の命数、ここに立ってくれん。
ง่อก๊ก จะจบสิ้นลงวันนี้
さあ、
โอเคไม่พูดก็ไม่พูดไป
城にこもる孫呉を追い詰めよう。まず盾に
อย่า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 
正門を目指そう。
เอ้ย
将校、蔡文姫殿は南側を制圧。
เออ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 เอา
天殿は西側を侵入。
เออเออเออ
頼んだ。
เฮ้ย สุดยอดเออเออโอ้ยเออเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
激しき乱世の終焉はもう少し。
ไอ้
私たちにできることをしましょう。
ฮ่าฮ่าฮ่า เออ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 เฮ้ยอย่า
私にできることは美しき戦のみ。
เออตายซะตายซะโอเค
長春愛、この戦を勝利で飾りましょう。
ตรงนู้นเหรอได้แหละ ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ ทำไมมันยังโอ้โหยังอยู่ เออ
我が治癒で葬ってくれるわ。
เข้ามาไปไหนละเออเออ เออไม่ถึงเออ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 ขอตีหน่อย โอ้ยโดนสวนโอ้โหสวนยับเออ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 อย่า โอ้โหไม่เข้าเลยอะไรวะทำไมคนอื่นตีกันได้ทำไมเราตีมันไม่ได้โอ้โหโดนอีกแล้วกู เออ บ้าจริง เออ โอเคจบ มา
長春愛が
ลุย
取りました。
อยู่ตรงนู้นโอ้โหแล้วจะเข้าไปยังไงวะนั่นน่ะ มันปิดเอาน่ะเออเออ มีคนเฝ้าประตู โอเคแล้วก็จะโดนอะไรบ้าง ใครตีโอ้โหโดนอีกแล้ว เออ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 เอาดิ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 อี อ่ะเออเออ เฮ้ยเรียบร้อยมาเอา โอ้เออเออ
拠点から制して締め上げましょう。
เฮ้ย ยังไม่ตาย อึดจริงอึดจริง เอออาวุธกูแรงขึ้นบ้างไหมเนี่ย
策の練り直し。
เออเออเออโอเค
敵将
ไปมา
長春愛が華麗に討ち取りました。
ทางไหน อ้าวแล้วเมื่อกี้มึงเขียนเขียวตรงนี้
いつもながらお見事な武勇。策の出番もありません。
ทำไมตรงนู้นมาเปลี่ยนทางแล้วปะ ลงไป เปิดทางให้ข้า โอเคคนนี้ใคร
これこそ
โดน
至高の
มา
けらんねえってのによ。
เอาโดนด้วยเหรอ เฮ้ยอ้าว
究極の美、
นึกว่าจะแรง
披露するは今。
แรงไม่แรงก็หายไปครึ่งหลอดก็แรงอยู่มั้ง กระเด็นไกลจัง เรียบร้อยตาย
策の練り直しだ。
หมด
敵将趙春愛が華麗に討ち取りました。
เก็บ แล้วอีกจุดเดียว มา ทำไมวิ่งช้ากว่าข้าล่ะเฮ้ย ดูครับ ดูครับจุดเขียวครับมันไล่ผมไม่ทันในม้าบ้า โอ้ยอุ้ยโดนอีกแล้วโดนอะไรวะ ไม่เห็นมีใครตีเลย ไหนใครเฝ้าตรงนี้เฮ้ยหนีหนีเหรอหนีเหรอ
ちょうどいい。
มึงตีใครอ่ะเมื่อกี้พวกเอ็งทั้งนั้นเลยนั่นที่ยืนอยู่เนี่ยฮือ
このありさまです。
ฮ่า
手を貸してくださいませんか。
โอ้กันเก่ง กันเก่งเก่ง
見事なものだ。見ているだけで楽しくなって。
ฮ่า อย่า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 ตาย ฮะฮะ อย่า สักทีเฮ้ย
策の練り直し。
เรียบร้อย บุก
敵将
ค่ายหลักเลยเหรอ
春愛が華麗に討ち取りました。
พอได้ ไม่มีปัญหา มีใครจะมา เดี๋ยว ไปได้แล้วเหรอตรงนั้นไปดูดิมันคืออะไรวะ
門が開きましたね。さあ、鮮やかに城を奪取しましょう。
ขึ้นได้ไหมโอเค ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วโดนขังนะ นั่นไงว่าแล้วเชียว กับดักจริงด้วย
この城に狙いを定めたか。
มาไทยสูจู
だが
โอ้โหมากันเพียบ
そうやとはくれてやらんぞ。
หันตรงโอ้โอ้โหใครยิงวะ
赤壁では苦杯をなめたな。
โอ้ยแย่แย่แย่โอ้
ついでにこの城は渡さんぞ。
ไม่พอใจอย่างแรง มีปัญหาเหรอฮะนักธนูเหรอโอ้โหโหดูมันยิงกันยับเลย ไอ้บ้า
敵の罠にむざむざ陥るとは。
โอ้โห โหได้ทีเอาใหญ่
これこそですか。彼らを倒さなくて。
เลือดกูแดงกันเหรอเก็บเลือดแป๊บ โอ้ยโอ้
勇気だけは認めよう。
โอ้อะไรอีกเนี่ย
無事に帰れると思うなよ。
โอ้โหอย่างนั้นก็ขอตีบ้างเถอะ โอ้ยโอ้ดู ธนูแค่ดอกเดียวก็หยุดคอมโบเราได้จะงัก มาดิ มาดิมาดิ มึงหยุดกูไม่ได้บอกเลยท่านี้มึงหยุดกูไม่ได้ อย่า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 ไอ้สองตัวไอ้สองตัวบาท
俺のことは一旦忘れてくれ。
เสร็จไปหนึ่ง โอ้ย เลิกยิงสักที อยู่ไหนวะโอ้โอ้ ยิงไม่พักเลยโอ้ย โอ้โหเจ็บเจ็บ เฮ้ย อีกแล้ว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 อ้าย แค่นั้นแหละเลือดอุตส่าห์เก็บเต็มๆเฮ้ยยิงอยู่นั่นแหละไปเลยนะอย่าให้มาเห็นหน้าอีกนะ ขอแก้แค้นหน่อยเถอะ
次はこうはいかんぞ。
นึกแล้วเป็นกับดักเข้ามาทำไมไม่รู้
長春愛が華麗に打ち取りました。この地は私が
หยา
来やがったな。
โอ้โหอยู่ไกลจัง
今度こっちがぶちのめしてやる
โอ้ยรอด้วยโว้ย
そう何度もやられてたまるかっつ
เราอ้อมก็ได้ มันจะมาทางนี้หรือเปล่า เจ้าพวกนั้น กำเหลง กับเล่งทอง
見事なものだね。
นี่ไงโดนใครมันตีใครอยู่วะ ตีพวกเราโอ้โห เลี้ยวเลี้ยว เฮ้ยอย่า มาช่วยแล้ว ตีใครไม่โดนเลยโอ้โหเอ้ย โอ้อันติมาอย่างไว มากูกดบ้าง ไงเล่ง กำเหลง โอ้ เฮ้ยอย่า โดนวะโดนแหละคิดว่าโดนนะ โดนนี่หน่อยเป็นไงเรา โดน โดน ไป เหลือเอง เหลือเอง อย่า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 
素晴らしい働きを。
อันติไม่ค่อยแรงเลย ตีปกติยังแรงกว่าเลย ไม่โดนอีกต่างหาก เอ้ย ไม่เอาหน้าอย่ากันสิ อย่ากันเต้ ตีไม่เข้าเฟ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรนี่เรา
坊さん、坊さん。次会った時に倍返し。
โอเค ยังเหลืออีกตัว ตายซะเอง ตายซะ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  สุดท้ายก็ต้องเข้าไปข้างในนั้นอยู่ดีอย่างนั้นเหรอ มาโอเคเข้าได้อย่างสบายบือ ก็เข้ามาอยู่เนี่ยไม่เคยรอไหลทางนั้นล่ะ เย้ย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 ยา มาเจอตรงนักบูบรีนหน่อย นี่อี ยา โอ้โห เกลียดมึงเกลียดมึง เฮ้ยอย่าคิดนะว่าแค่นี้มันจะจบว่ะ มันจบแล้วว่ะ โอเคอีกจุดหนึ่งอยู่ข้างหน้านู้น เปิดด้วย อ๋อไม่เกี่ยว
すごいな。
แล้วเองอ่ะเองจะเปิดให้ข้าดีๆหรือจะเจ็บตัว
その力、身につけたんだ。
เย่ come on เข้ามา จงมาอยู่ฝั่งข้าซะ สักทีไหมสักทีไม่โดนช่างมึงแล้วกันเก็บของก่อน โอ้โห โดนท่านี้มึง กันไม่อยู่แน่ นะ เฮ้ย เอาไปเอาไป อย่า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  ไหนอ่ะ หมดแล้ว แข็งแกร่งจริงๆเลย
華麗に打ち取りました。
ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วมันจะเปิดให้เราไหมตรงเนี้ย
天兄様は
เดี๋ยวใครมา
兄様の志を継いでるの。あなたたちに
มาดิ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 ถึงจะเป็นผู้หญิง
邪魔は
แต่ก็ไม่มีคำว่าออมมือหรอกนะ มา โดน เอ้ย ตีใครเราอยู่นี่ ทำไมเลือดเป็นรถโอเคเพิ่งจะเห็น
見事なものだね。
เอา
見ているだけで楽しくなって。
แต่ ก็ยังไม่ตายอีกเหรอวิอติหนีเรา อ่า มาโถ่เฮ้ยตีไม่เข้าเอาโดนตัวหลังสักแล้วเอ้า แล้วมันเองกระเด็นพร้อมข้าล่ะเองตีข้าไม่ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอย่า มองไม่เห็น เรียบร้อย เราไป โอเคเปิดไหม อ่าฮะ thank you ว่าไง วัยรุ่น คอมโบต่อเนื่องจัดเ
だから敵域で戦うなど反対だったの。
ฮ้ยอ้าวมัน มาอยู่ฝั่งเราเหรอ
曹操殿よ、私はそちらに下ろう。
มันก็เล่นซะมันมือมันก็ตาย
世の標準派がこちらに
เฮ้ย
他にも同じような人がいるんじゃ。
เฮ้ยย่า
彼らを全員こちらに帰順させられるか。
ฮ่าฮ่า เสร็จ เสร็จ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 
そうすれば敵の士気は相当下がる。
โอ้ยโอ้โหโอ้โหดู
このあり
นี่ไงเรานี่เรา
貸してくださいます。
ฮ่ายา มา
城の門をすべて閉めてください。
เจ้าพวกบ้าเอ้ย แล้วมันดูมันวิ่งไปไหนของมันวะน่ะเฮ้ย
友達。
โอ้โหโอ้โหไม่ถึง พอถึงแล้วมึงก็กันได้นี่ตีหลังตีข้างหลังตีข้างหลัง เฮ้ย
どうやら分断されてしまったよう。
ไม่คุ้มเลย พวกเราก็เยอะเหลือเกิน
このままでは本陣
ฮ่า
まず
เอาเด้อ
その後
แล้วจำนวนทหารเราลงบ้างได้ไหมเนี่ย
本陣を狙う敵を倒しに行くとしよう。
ขอกูตีบ้าง ไหนไปไหนละ เฮ้ยทำอะไรอย่า อีกแล้วเหรอเอาไปอีกเอาไปอีก อุ้ยโอ้โหโดนจนได้โอ้เหือเกือบตาย เดี๋ยวเลือด โอ้ยไอ้บ้าโหดเกิน
かような失態を演じるとは
เนี่ยครับอันติ
お恥ずかしい限り。
ยังทีเดียวตายเหมือนเดอะเก็บมาโอเค ไหนละเลือดค่า อย่าดูมันไล่ครับดูมันไล่โอ้โหไปฆ่าพ่อฆ่าแม่เข้ามาอย่าเพิ่งขอเก็บเลือดก่อนมีเรื่องสู้แน่ เอามาทำไมนักหนาเนี่ยอันติเนี่ย เฮ้ย บ้าจริง โอ้ย ป่าซะหน่อย
長春愛が華麗に打ち取りました。
เขาทำหน้าที่ของเขา
いつもながらお見事な武勇。
เขาต้องการเลือด
の出番もありません。
มีไหมตรงเนี้ย
へえ、
โอ้ย
おめえもなかなかのもんじゃねえか。
กูต้องการเลือดมากเลยตอนนี้กูอยากให้คนช่วยมาก โอ้โหมากันทุกที่ทุกที่ทุกทาง มึงรอไปก่อนแล้วกันนะ
私が相手です。
หลบไปหลบไป
行きますよ。
พี่น้องครับ ไม่มีเลยเหรอไห ยาไม่เอาไม่เล่น ออกไม่ได้ด้วยมึงเอ้ย สู้ก็สู้มา ถ้าตายแล้วเก็บศพให้ด้วยละกันเฮียไม่โดนเลยล่ะ ลุกลุก โดน อ้าว มันใช้เหมือนกันเว้ย มา ก็แค่นั้นแหละ เปิดให้กูเข้าต้องการเลือด
長春愛が
ส่งเลือดมา กูอยากจะไปประตูนี้ดันเปิดประตูหลังอีกโอ้ ไหนวะเลือด ไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน ไม่รีบ มันเมื่อมันยังไม่เปิดให้เรานะ เฮ้ยอย่าตายกันนะ ไหนวะไหเฮ้ย ไม่มีเลยเหรอ ในนี้มีไหม มีเว้ย ขอให้เป็นไก่ทอดไม่ใช่จะเอามาทำไมเนี่ยโล่ เขาอยากได้ไก่ อยากได้สักตัวหนึ่ง ซาลาเปาก็ได้เอาให้เลือดมันไม่ปิ่มแบบโดนทีเดียวแล้วไม่ตายอ่ะ ไม่มีบ้างเลยเหรอ อันติจะเต็มอีกแล้ว เฮ้ยอย่ามาขวาง
やはり我らがかなう相手ではないか。
ไอ้ยะ ยังไม่ได้อีกเหรอ
降参する。
ที่นี่มันไม่มีเลือดให้เก็บแล้วหรือไงวะ นั่นไงหายอีกอันหนึ่งเดี๋ยวมาช่วยแป๊บนึงเขาทู โอ้ริบบอง ได้แล้วเว้ย ถึงจะไม่มากแต่ก็โอเคอยู่ ไหนวะ โดน เฮีย หมดแค่นี้ไปนะพวกสหาย
敵将
เฮ้ยโช
長春愛が華麗に打ち取りました。
ว์ยังไงเงา
敵の奇襲は防げたようだ。
ขี่โอ้ย
咸陽城に戻って新
เคลียร์ซะหน่อย อย่า พวกเองต้องให้เลือดต่อข้านะ ข้าอุตส่าห์เสียเวลาจัดการเชียวนะ มาอ้าวไม่ไป drop ด้วย เฮ้ย อย่า ดรอปไหมไม่มีเลย
なんだ、
ไม่ให้อะไรกูเลย
何か飛び出てくるぞ。
ไม่เอาก็ได้ ตรงนี้จะมีไหมไห นู่นเกิดกันอยู่ตรงนู้นบานเลย
赤壁での屈辱、注がせてもらう。
จิวยี่
葬儀の将兵よ、この剣行に散るがいい。
ตรงนี้
随分と闇の天気ですね。
มีไหม ก็มีนะบวก 50
周囲を打ち、この仕掛けを止めましょう。
ให้เยอะจัง รอประเดี๋ยวหนึ่ง กำลังไปครับ คงต้องเดินอ้อมเหมือนกับเพื่อนๆใช่ไหม ประตูหน้ามันไม่ยอมเปิด ตรงนี้มีไหม ไม่มีเหมือนจะเก็บไปแล้วมั้ง ไม่เอาก็ได้ เปิดหรือยังสรุปตรงนี้น่าจะยังไม่เปิดเดินอ้อมอยู่ดีหรอมั้ง นั่นไง เร่งมาทำอะไรตรงนี้วะมายืนเป็นภาระหรือไงฮะ ไหน โอเคขึ้นข้างบนแล้วก็เลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวาสิ ซ้ายไปไม่ได้นะ มีไหไหมครับ ไม่มีเลยเก็บไปแล้วนี่หว่าสองอันนี้ลืม มีไหมตรงนี้ โบเบ๋ เฮ้ยมีอันนึง เนี่ยทหารบ้ามายืนเป็นภาระเอาเว้ยเลือดจะเต็มแล้วเว้ย ผมจะไม่โดนตีกลางอากาศอีกแล้วใช่ไหมพอโดนตีกลางอากาศแล้วมันหยุดนิ่งอ่ะมันโดนทีเกือบตาย โอ้โห มีตัวยิงธนูบานเลยนะ อ้าวไม่ยิงเยี่ยมไปเลย รอด้วยกำลังไป อาจจะนานสักหน่อยนะคลิปเนี้ยไม่ใช่ทำอะไรเลยครับ ขับม้าวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย มันจะมีคนไปตีป้อมไก่ เฮ้ยจะเอาเฮ้ย เอาอะไรอ่ะอะไรพุ่งขึ้นมาวะเนี่ย โอ้โหเอาไหมาล่อกู เดี๋ยวนะ โอเค โอ้ยตกใจหมดโอ้ย ยังจะโดนโอ้โหมาสองเด้งเลยมึง เดี๋ยวโอ้ม้าก็ขับยากเย็นเนอะโอ้โห เดินนะก็ได้วะ ได้ทีเอาใหญ่เลยนะฮะจิ๋วยี่ ไอตัวบงการ อย่า มึงไปโดนกับดักบ้างไหม อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบ
この屈辱、
ไปตายซะ
いずれ注がせてもらうぞ。
หมดแล้วยังในกับดักเนี่ย
敵将張春愛が華麗に打ち取りました。
อ้าวเข้าไปทางนู้นกันได้ด้วยอ่ะ
いつもながらお見事な武勇。
แล้วกูเดินอ้อมทำไมเนี่ย
策の出番もあり。
ฆ่าเวลาไป ถือว่ามาฆ่าไอ้หมอนี่แล้วกัน ฮ่า ฮ่าเย้ยจ้า ไปไหนละ หยุดนิ่งนิ่งหน่อย
我が願いは天下の太平。
โอเค
曹操が乱世を治めるなら、そのもとへ下ろうぞ。
ต้องให้เอาไม้ไปดัดสันดาน ถึงจะไปอยู่ฝั่งเราใช่ไหม เย่ เอาเว้ยลุมเติมมัน
命拾いしましたぞ。
ส่งมาให้ข้าดินแดนแห่งนี้ ตุนกวน อย่าไปไหนแล้ววะ เฮ้ยแกมันตัวคนเดียวหัวเดียวกระเทียมรีบ ไหนอ่ะ อย่า เฮ้ย ตีไม่โดนอะไรเว้ย โอ้ยหลบแล้วเพื่อน โดนกันขนาด โอ้ยอีกแล้วล่ะอ๋อฝั่งเรา นึกว่ากดที เฮ้ย มาได้แค่นี้เองเหรอ ท่านพ่อ ท่านพี่ ยกโทษให้ข้าด้วย
孫権は倒れ、
ซุนกวนพ่ายแพ้เรา
江東は我が物となっ
และตอนนี้กังตังก็เป็นของเรา
た。残るは劉
มีเพียงเล่าปีเท่านั้น
奴を撃ち、
ที่ยังอยู่บนเส้นทางของข้ากับการพิชิต
覇道を完遂する。
敵将
เช่นนั้น
長春愛は華麗に討ち取りました。
ชัยชนะก็จะเติมแต่งความสวยงาม ยังมีเล่าปีคน จบแล้วล่ะ โอเคจบก็จบ โอเคงั้น part นี้ขอจบเช่นนี้ก่อนแล้วกันเนี่ยใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย